สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายบูพยามันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเสร็จแล้วในท้ายคลิปนี้จะทำในเรื่องของบทสรุปเป็นเขาคิดยังไงให้กับตัวคุณด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยเนาะก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแรงใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user บูพยานะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกตัวตนของคุณได้เป็นไพ่หนึ่งไม้ไพ่หนึ่งไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณเองนะครับอาจจะมี passion มีความรู้สึกมีการแสดงออกในเรื่องของการที่อยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารอยากจะคุยอยากจะมีการเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้สึก passion แรงกระตือรือร้นสิ่งต่างๆที่อยากจะมีให้กับกันและกันมากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันหมายถึงไพ่ของการเจริญเติบโตการพัฒนาความรู้สึกและการมีการพรั่งพรูออกมากับในเรื่องของอ่า relationship มากขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้อยากจะให้ทุกอย่างนั้นมันดูประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่มันดีขึ้นค่อยๆไต่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรามี passion แบบเนี้ยมันถือว่าค่อนข้างดูออร์แกนิกเลยแหละเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งไม้มันคือการเติบโตตั้งแต่เริ่มต้นเนาะมันเป็นการพัฒนาการวิวัฒนาการในเรื่องของความคิดการมี mindset ต่างๆที่สามารถจะต่อยอดและพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับจากไพ่หนึ่งไม้ก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเป็นสามไม้สามไม้เนี่ยหมายถึงการเพิ่มพูนในเรื่องของศักยภาพความรู้สึกสิ่งต่างๆมีแรง passion ที่มากขึ้นนะครับจากเด็กจากไพ่หนึ่งไม้ขึ้นไปเป็นสามไม้จากสามไม้ก็จะพัฒนามีการเติบโตมีการเพิ่มพูนเข้าไปอีกนะครับมันก็จะเกิดความมั่นคงเกิดความรู้สึกดีๆเกิดการประทับใจอะไรมากขึ้นจนทำให้เกิดเป็นราชินีถือไม้ราชินีถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูโดดเด่นนะครับดูมีสง่าราศีดูมีในลักษณะของการเป็นผู้นำในเรื่องของความคิดหรือมีแรง passion มีแรงกระตือรือร้นมีแรงโน้มเอียงนะครับกับตัวของคุณเองได้ดีขึ้นมันทำให้คุณมีเสน่ห์ในการดึงดูดเขาได้มากขึ้นนะครับทำให้เรามีความรู้สึกในเรื่องของอ่าการแบบได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมการยอมรับหรือว่ามี แรง passion เวลาเขาอยู่ใกล้เราอาจจะมีความรู้สึกเหมือน เขาเรียกว่าใจเต้นมากขึ้นมีความรู้สึกมี passion กับเราดีขึ้นมีความรู้สึกอยากจะมีการพัฒนามีการเติบโตมีการต่อยอดกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันดีขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่เขากับเรานั้นมาในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะคนที่เป็นราศีธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูมีโอกาสแนวโน้มค่อนข้างสูงมากๆเลยที่ใครคบคุยหรือว่าดิวกันอยู่ก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการตอบรับตอบโจทย์กันได้ดีขึ้นนะครับ บางคนอาจจะได้รับของขวัญของกำนัล หรือบางคนอาจจะมีการที่เขาอาจจะเดินเข้าหาเรามากขึ้นนะครับ หรืออาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา บางคนอาจจะเป็นนามธรรมในลักษณะของการที่แบบได้รับคอมมิตเมนต์ ได้รับในลักษณะของการแสดงความยินดี หรือการเปิดรับการเปิดใจกันทำให้มันเกิดความรู้สึกดีๆ ความประทับใจนะครับ การเข้าหากันและกันที่ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ทำให้ความรักของคุณกับเขานั้น มีโอกาสที่จะพัฒนาและเติบโตและโดดเด่นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเติบโตพัฒนาอย่างยั่งยืน แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของไพ่หกถ้วยมานะครับ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับเราจะได้รับโอกาสดีๆ ความรู้สึกที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราที่ดีขึ้นนะครับ เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังมอบช่อดอกไม้นะครับ ให้กับผู้หญิงคนนี้ มันเหมือนกับเราจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นคุณค่าทางภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนั่นก็คือหนึ่งในนั้นคือ commitment นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นเปิดรับและเปิดกว้างกับสิ่งที่คุณนั้นจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่ในช่วงของเดือนนี้นะครับ เราก็ต้องพยายามปล่อยวางนะครับ กับในเรื่องของความรู้สึกและสิ่งต่างๆให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นจากไพ่ The Fool The Fool เนี่ยคือ Freedom คืออิสระคือความคิดที่เราอาจจะต้องไม่ผูกมัดผูกติดกัน หรือไม่ล้อมกรอบกันและกันจนเกินไป เราต้องให้อิสระในการตัดสินใจของกันและกันมากขึ้น ไพ่ The Fool The Fool มันคือ Freedom มันคือความรู้สึกที่ไม่มีขีดจำกัด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปจำกัดเขามากขึ้นน่ะ มันจะทำให้เขาอึดอัด ทำให้เขาไม่โอเค และเขาอาจจะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ของคุณไป ก็ได้เช่นกัน นั่นคือพฤติกรรมที่คุณไม่ควรทำนะครับ เพราะไพ่เขาเตือนว่าเขาอาจจะนิ่งไป เงียบไป หายไป นั่นคือสัญญาณที่บอกแล้วว่าตัวคุณเองกำลังละเลยกับบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณพยายามกลับไปโฟกัสกับเขามากขึ้น คำว่าโฟกัสไม่ได้แปลว่าไปจุกจิก ไม่ได้แปลว่าไปตีกรอบไปล้อมกรอบ แต่แปลว่าไปในลักษณะที่เราต้องเอ่อใส่ใจ take care กันและกัน เราถึงจะได้รับสิ่งดีๆที่ไพ่บอกนะครับ หรือกลับไปพัฒนาตัวเองให้เป็นราชินีถือไม้ให้ได้ แล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆนะครับ ดีกว่าการที่เราจะมาแบบ negative กับความรู้สึกนะครับ The Moon บางครั้งเราก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจว่าเราไม่ดีตรงไหน เราไม่โอเคตรงไหน ทำไมเขาไม่ชอบ เขาไม่ดีกับเรา เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดแบบเนี้ยมันคือความ มันคือทางลบเนาะ ยิ่งเราคิดลบมากเท่าไหร่นะครับ มันก็ยิ่งพาเราไปในสิ่งที่มัน ไปในด้านลบกับเขามากขึ้น แต่เราไม่รู้ตัว เราแสดงอะไรออกมาในทางที่ลบ เขารู้สึกและเขาสัมผัสได้เขาเหมือนกระจกที่ส่องคุณแต่บางทีเราไม่ได้มองกระจกเพราะเราไม่สนใจเราสนใจแต่ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาสนใจเราแต่เราไม่ได้สนใจว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะครับเราเหวี่ยงเราวีนแค่ไหนเราเขาเราก็ไม่รู้แต่เขารู้ไงอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเราเนกาทีฟกับเขามากเท่าไหร่นะครับตามในเรื่องของความรู้สึกมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งจะทำให้เขาถอยห่างออกจากเราแต่กลับกันถ้าเราพยายามนะครับเอาชนะใจของเขาให้ได้จากไพ่ตัวเองโดยการที่เราต้องเข้มแข็งเราต้องรับมือเราต้องสู้กับมันโดยการที่เราต้องพยายามปล่อยวางอย่าทำให้ตัวเราตกหรือดิ่งลงไปกับความรู้สึกที่เรากำลังคิดเรากำลังคิดเนกาทีฟเมื่อไหร่นั่นแปลว่าเรากำลัง กำลังไม่โอเคกับความสัมพันธ์เนี่ยมันจะทำให้ความรักของเรายิ่งแย่นะครับเราต้องดึงตัวเองขึ้นมาดึงสติขึ้นมาความรักความสัมพันธ์มันต้องเข้าใจกันไม่ใช่แบบทำลายหรือว่าแบบจึงอยู่ล่ะบางครั้งอ่ะเราอาจจะมีผลกระทบในลักษณะที่ว่าเราไม่ได้รับการใส่ใจการดูแลเท่าที่ควรเราก็อาจจะมีความเนกาทีฟความนอยความรู้สึกที่แบบมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลการนิ่งการเงียบบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจว่าเขากำลังอยากจะสื่อสารอะไรกับเราเราก็ต้องพยายามศึกษาว่าทำไมเขาถึงต้องบึกอ่าตึงใส่เราทำไมเขาถึงทำไม่สนใจเราและทำไมเขาไม่ชอบเราเราต้องปรับเราต้องดูนะครับเพื่อทุกอย่างมันจะได้สอดคล้องถ้าคุณทำได้ยังไงเขาก็เอ็นเอียงมาทางคุณแน่นอนดังนั้นเปิดรับเปิดกว้างโดยการที่เราต้องเอาความเป็นเนกาทีฟออกไปอย่าเก็บกักมันเอาไว้อย่าคิดมากอย่าวิตกกังวลแล้วคุณจะเป็นอิสระกับความคิดและเราจะทำให้เกิด เสน่ห์ที่ดึงดูดใจของเขาได้ดีขึ้นไพ่สวยเนี่ยคือไพ่ของการที่เราต้องมีกลยุทธ์ในการปรับการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดึงดูดเขาได้เราควรจะต้องทำนะครับพลังงานลบคือการที่ผลักเขาออกไปแต่พลังงานที่เป็นทางบวกทาง positive ที่เราปล่อยวางที่เราให้อิสระกับเขามันคือพลังงานที่บวกในการดึงดูดเขาให้เข้ามาหาเราได้ดีขึ้นอิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่หกดาบเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงเราปล่อยวางได้ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายแล้วกลับมามีความรู้สึกที่ดีต่อกันและเขาก็จะกลับมาหาเราและมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราในเมื่อวันที่เรานั้นเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขามากขึ้นนั่นเองที่เรามาดูกันว่าแล้วเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Hermit เห็นไหมเขาต้องการตกผลึกและคิดตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งไพ่หกไม้คือเขายังมีความรู้สึกที่ยังแพ้ทางเราได้อยู่สองดาบมันคือความรู้สึกที่เขาอาจจะกำลังลังเลอยู่กับความรู้สึกแต่ถ้าเกิดเขา โอเคเมื่อไหร่เขาคิดได้เมื่อไหร่เขาปลงตกเมื่อไหร่เขามาหาคุณแน่นอนนะครับเพราะมีไพ่หกไม้มาหกไม้แปลว่าเป็นการยอมรับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะกำลังมีความรู้สึกที่ยังไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเราเพราะเรากำลัง negative กับเขาเขาก็เลย negative กับเราอยู่ในเมื่อเขาเนี่ยนิ่งไปแน่นอนเลยเพราะว่าไพ่ใบนี้สี่ดาบขึ้นทางคุณนะครับแปลว่าเขานิ่งกับเราไพ่ The Hermit แปลว่าเขานิ่งจริงเพราะเขากำลังตกผลึกเขากำลังคิดกำลังตัดสินใจแต่เราก็ร้อนร้อนอกร้อนใจและเราเองก็ยังคิดไปเองว่าเขาไม่รักเขาไม่ชอบหรือเขาไม่เลือกเราจริงๆการที่เขานิ่งไปเงียบไปในสำหรับบางคนเนี่ยเขากำลังตัดสินใจหรือกำลังเลือกทางอยู่สองดาบคือเขากำลังเลือกทางอยู่นะครับแต่เรานะครับไปเข้าใจว่าเขาไม่โอเคแบบนั้นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยค่อยๆปล่อยวางแล้วค่อยๆดูไปก่อนหน้าที่ของเราคือทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าแล้วคุณจะได้รับโอกาสในวันที่เขายอมรับคุณได้ในวันที่เขาเปิดรับคุณอย่างเต็มประสิทธิภาพเต็มความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเราและเขาจะมอบสิ่งดีๆและเขาจะกลับมาหาคุณและความรักความสัมพันธ์ของคุณจะลงเอยไปในทิศทางที่ดีและประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรอยู่ในภพเรือนพันธุนะครับเป็นประทุมเกณฑ์ยังเป็นเกณฑ์เนื้อหอมที่ดีทำให้เรายังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราแล้วก็สานสัมพันธ์และมั่นคงต่อเราได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ